สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับขั้นตอนในการสร้างโลโก้เป็นของตัวเองของดิฉันนะคะ ว่าก่อนที่จะได้โลโก้ออกมาเป็นแบบนี้ มันมีที่มาเป็นยังไง ค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ดิฉันก็จะออกแบบลงในกระดาษก่อน เพราะว่ามันง่ายต่อการที่เราจะแก้ไขหรือเพิ่มจุดที่เราอยากให้สะดุดตาหรือว่าสวยงามนั่นเองค่ะ ค่ะ ดิฉันได้ออกแบบโลโก้เอาไว้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ แล้วก็ค่อยมาเลือกเอาว่าแบบไหนที่ตรงกับตัวเรามากที่สุดค่ะ ดังนั้นดิฉันได้เลือกแบบที่สามค่ะ เพราะว่าแบบที่สามดูแล้วจะสื่อถึงตัวดิฉันมากกว่าแบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง เพราะว่าแบบที่หนึ่งดิฉันนำตัวอักษรของชื่อและก็นามสกุลมาซ้อนทับกัน มันดูซ้อนทับกันจนเกินไป ทำให้ดูแล้วไม่สะดุดตา และแบบที่สองดิฉันก็นำตัวอักษรกับ ตัวอักษรของชื่อและก็นามสกุลมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเอ่อมันดูเป็นตัวอักษรมากเกินไปค่ะ ที่ดิฉันเลือกแบบที่สามก็เพราะว่า เป็นการนำตัวอักษรเอ่อชื่อและนามสกุลลงตัวที่สุดแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่เลือกภาพได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มาทำการรับโลโก้ของเราในโปรแกรม เอ ไอ เพื่อให้โลโก้ของเราออกมาสมบูรณ์แบบตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูความสัมพันธ์เกี่ยวกับโลโก้ของเรากันนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกใช้ฟอนต์นี้ แล้วก็ในโลโก้ของเราใช้สีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย นี่นะคะ ฟอนต์ที่ดิฉันเลือกใช้ในตัวโลโก้ของดิฉันนะคะ ก็จะมีชื่อว่า Curls เอ็ม ที ที่ดิฉันเลือกฟอนต์นี้ก็เพราะว่าฟอนต์นี้มีความเป็นดิสนีย์ แล้วก็ลวดลายของมันจะเป็นลวดลายที่ทำให้ดูแล้วมีความสนุกสนานร่าเริง และก็เป็นตัวการ์ตูนที่น่ารักสื่อถึงเอ่ออยากสนุกสนานอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ แล้วก็สีที่ดิฉันเลือกใช้ก็จะมีสามสีด้วยกันนั่นเอง ก็คือ หนึ่ง สีดำ สอง สีแดง สาม สีขาวนั่นเองค่ะ ตรงพื้นหลังเราใช้เป็นสีดำนะคะ ก็เพราะว่าที่เลือกใช้เป็นสีดำ เพราะจะทำให้ตัวอักษรที่เราจะเน้นดูเด่นชัดขึ้น แล้วก็เอ่อสีดำเนี่ยยังช่วยส่งเสริมการควบคุมตัวเอง แล้วก็ยังสื่อถึงความเป็นอิสระในตัวของดิฉันนั่นเองค่ะ ส่วนตัวอักษรดิฉันจะเลือกใช้เป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าสีขาวจะทำให้รู้สึกถึงความปลอดภัย ทำให้รู้สึกถึงความเรียบง่าย ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และจะช่วยเพิ่มที่ว่างให้กับความคิดใหม่ๆเข้ามานั่นเองค่ะ ส่วนสีแดงนะคะ จะเป็นตรงปีกของโลโก้ของดิฉันนะคะ จะสื่อถึงความตื่นเต้น ความกระตือรือร้น และก็ความสนใจ ช่วยทำให้วัตถุส่วนนั้นน่ะ เอ่อ โดดเด่นและสะดุดตาขึ้นมานั่นเองค่ะ การวางตำแหน่งวัตถุที่ดิฉันเลือกนะคะ จะเป็นการวางตามตรงตำแหน่งจุดศูนย์กลางเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างทั้งสองฝั่ง แล้วก็เมื่อเรามองหรือดูแล้วจะมองไปตรงไปยังจุดที่เราต้องการที่จะโฟกัสเลย แล้วก็โลโก้ของดิฉันจะจัดอยู่ในประเภท Word Mark ก็คือการนำเป็นโลโก้ที่ออกแบบ โลโก้ของดิฉันก็จะเป็นโลโก้ที่จัดอยู่ในประเภท Word Mark ที่เป็นโลโก้ที่ออกแบบมาโดยนำตัวอักษรตัวอักษร โลโก้ที่ โลโก้ที่ดิฉันเลือกนะคะ จะเป็นโลโก้ที่จัดอยู่ในประเภท Word Mark ที่เป็นโลโก้การออกแบบโดยนำตัวอักษรมาเรียงกันให้เกิดเป็นสัญลักษณ์หรือเอ่อออกหรือแบบโลโก้ที่เราต้องการนั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่าโลโก้ type ค่ะโดยรวมแล้วโลโก้ของดิฉันก็จะให้ความหมายถึงความตื่นเต้นและก็น่าค้นหาดูมีความสนุกสนานอยู่ภายในตัวค่ะ แล้วก็ปีกนะคะ ปีกที่ดิฉันสร้างในโลโก้ แล้วก็ส่วนล่างของตรงโลโก้นี้นะคะ ก็จะให้ความหมายถึงเส้นทางค่ะ โดยรวมๆแล้วโลโก้ของดิฉันก็จะให้ความหมายถึงการที่เราจะนำพาตัวเองไปยังเส้นทางต่างๆ ถึงแม้ว่าจะมีขึ้นบ้างลงบ้างก็จะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ